แต่ว่าเฮ้ยเชี่ยไอ้สัตว์ มานี่ดูกูมีอะไรให้โชว์
เชี่ย อ่ะฮะเวลาให้โชว์
ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายใส่สะโพกโยกย้ายนี่อ่ะเอา เฮ้ยเชี่ยรักนะ
เฮ้ย
นิ้วก้อยกูหายไปไหนสัตว์นิ้วก้อย เอาเปลี่ยนมือ
พี่เดชดูมือผมดิ
เอ้ยไอ้สัตว์นี่ แต่กูจะทำอะไรก่อนนะมา
มันเล่นไงอะ ต่อยแม่ง นี่
เฮ้ยเราควรจะทำอะไรก่อนวะ
นี่ไงต่อยต้นไม้เหมือนไหมครับ
คือเอาชีวิตรอดยังไงวะไอสัตว์ในเมื่อมือกูยังใช้ไม่เป็นเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย
พี่โตมานี่หน่อยดิพี่
ผมกับพี่โตเหมือนกันไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยว จะมาขันหน้ามันนี่ก่อนห่ำมึงหายไปไหนวะ
อ่า
จัด อันนี้แปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว ไอสัตว์กูก็แต่มึงทำบ่อยไอ้เหี้ยแต่ในเกมก็เว้นๆหน่อยกูพยายามจะหยิบก้อนหินไอ้สัตว์
จับหลังจับหลัง
หยิบไงอ่ะ เอาฟอนแล้วกูฟอนแล้วไอ้สัตว์มาเหี้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยไอ้มาร์ค มีความหวังมีความหวัง อุ้ย
เอ้ยโดนหินละโดนหินละ
เดินแล้วหยิบสีเย็ดแม่ไอ้สัตว์
สองนิ้วอย่างเงี้ย
หยิบยังไง หยิบไอ้สัตว์ชูนิ้วกลางเฉย เฮ้ย มือกูเป็นที่อะไร เฮ้ยกูหยิบได้แล้วกูหยิบได้แล้ว
เอ้ยมะพร้าวมะพร้าวกูหยิบมะพร้าวแล้วกัน
เฮ้ยเอาเหี้ยหยิบได้เฉย
ว้าก็คนมันโหดใช้สองนิ้วหยิบด้วยมึงดู
ชีวิตไม่ตามความเชื่อเด้งทำ กูจะหยิบอะไรได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยเราจะมาพยายามกันอีกรอบครับกับการหยิบมะพร้าวที่แบบน่าจะเป็นเรื่องเบสิกของชีวิตเราปะวะ จะไปไหนมึงจะกิ้งไปทำควยอะไร อ้าวมะพร้าวกูหายไปแล้ว
นี่ พี่เดชมะพร้าวลูกตั้งเท่านี้
นะมะพร้าวเท่านี้ เฮ้ยแล้วมะพร้าวกูหายไปไหนอะ
ไม้ผมหยิบไม้ก่อน ไอ้ที่นี่
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้ที่นี่
เอาแล้วของที่กูหยิบมาหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่ยังอยู่ที่มือเฮียยากจริงแค่ใช้มือเฉยๆแม่งยังยากแล้วไอ้สัตว์
เยี่ยมกับพี่อะ
Hand Simulator เฮียอะไรเนี่ยกูจะ survival ยังไงนะเมื่อกูใช้มือไม่เป็นเนี่ย
มาละพี่ผมมาละ เออเฮ้ยทำไมตายวะเฮ้ยปูเฮ้ยแมงป่องนี่วะ
เฮ้ยแมงป่องเอาโดนแมงป่องต่อยตายเหรอได้เหรอวะ
เออ
กูตีเดี๋ยวกูจะแก้แค้นให้มาแก้แค้นให้